สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน ก็มาเจอมาเจอกันอีกแล้วนะคะทุกท่านมาดูข้อมูลแนวทางกันต่อไปนะคะทุกท่าน มาดูเลขชุดนี้นะคะทุกท่าน เลขผู้ใหญ่ใจดีนะคะเลขมีที่มานะคะทุกท่านล่างเม็ดเดียวแปดสามนะคะทุกท่าน ตามต่อของแอดรัชนกนะคะมีโชคนะคะทุกท่านข้อมูลล่างตัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะสามหกสี่หกนะคะทุกท่าน มาดูของอาจารย์เสน่ห์นะคะทุกท่านรูปแบบนี้นะคะมาแล้วนะคะสองนะคะมค อ่ะหกเก้านะคะหกนะคะทุกท่านกลมให้ที่หกนะคะ ฝั่งนี้ก็ ห้าสี่เจ็ดนะคะศูนย์สามหนึ่งนะคะทุกท่านของอาจารย์เสน่ห์รูปแบบนี้นะคะทุกท่าน ก็จับคู่ให้นะคะคิดบัญชีเจ้ามือนะคะทุกท่านสองสี่สองหกสองเจ็ดสี่หกนะคะสี่เจ็ดหกเจ็ดนะคะทุกท่านสองมคหกเก้านะคะของอาจารย์เสน่ห์นะคะทุกท่าน มาดูชุดสรุปนะคะของเซียนเขาใหญ่นะคะทุกท่าน สุดแบบนี้วิ่งบนเจ็ดนะคะเจ็ดหกนะคะสองเจ็ดหกสามเจ็ดหกสี่เจ็ดหกนะคะห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกนะคะทุกท่าน ตามนี้นะคะอันนี้คือชุดบนนะคะสองมคหกเก้านะคะของเซียนเขาใหญ่นะคะทุกท่าน มาดูสูตรแบบนี้นะคะอะของแอดชัยกูลนะคะทุกท่านหลัก สิบบนนะคะสิบหน่วยบนนะคะทุกท่านงวดนี้เด่นสี่เจ็ดสองนะคะมาตัวนะคะทุกท่าน ก็มาแล้วนะคะชุดเน้นเสือสั่งฟ้านะคะทุกท่านสองมคหกเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดนะคะเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะคะแปดเก้าเจ็ดชุดหนึ่งนะคะทุกท่าน ตามนี้นะคะของเสือสั่งฟ้านะคะทุกท่าน มาดูของแอดพลอยนะคะเด่นมาแล้วนะคะทุกท่าน สองมคหกเก้าเด่นหนึ่งนะคะห้าหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งแปดหนึ่งหกหนึ่งนะคะของแอดพลอยนะคะทุกท่าน ตามต่อแอดสตางค์รูปแบบนี้นะคะ มาทุกงวดนะคะ เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เอ็กซ์ นะคะ เอ็กซ์ สอง นะคะทุกท่าน มาดูรูปแบบนี้กันบ้างนะคะไทยนะคะทุกท่าน ก็ เจ็ดสี่ห้านะคะเจ็ดหกห้านะคะสี่ห้าหกนะคะสี่หกเจ็ดนะคะเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกสี่ห้านะคะสี่หกห้าหกด้วยนะคะทุกท่าน มาดูของอธนากรนะคะทุกท่านไม่ต้องกลับล่างนะคะทุกท่านอันนี้คือข้อมูลล่างนะคะสี่แปดแปดสี่ห้าสี่นะคะแปดห้านะคะทุกท่าน ตามต่อด้วยของแอดน้อยนะคะทุกท่านสามศูนย์สามสองสามเจ็ดสามเก้าสี่สองสี่สามสี่เจ็ดสี่แปดนะคะสามสี่สองนะคะทุกท่าน มาดูเลขหลวงตานะคะชุดรูปแบบนี้นะคะทุกท่าน สามเก้าเจ็ดนะคะสี่เก้าเจ็ดเก้าสามเก้าสี่เก้าเจ็ดนะคะทุกท่านล่างหกสามห้าสามนะคะเลขหลวงตานะคะ มาดูเลขผู้ใหญ่ใจดีนะคะสองมคหกเก้า สามตบนนะคะทุกท่านห้าสามแปดหกเก้าสี่ห้าเจ็ดเก้านะคะทุกท่าน อ่ารูปแบบนี้ของผู้ใหญ่ใจดีนะคะทุกท่าน ตามต่อด้วยอธนานะคะตำไทยเด่นเห็ดเจ็ดและหกนะคะทุกท่านเจ็ดหกตัวสีแดงๆนะคะหกหกเจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ดหกนะคะหกเจ็ดหกนะคะเก้าหกหกนะคะทุกท่านของอธนานะคะทุกท่าน มาดูสามตัวตรงๆสี่หางนะคะ ก็สองมคหกเก้านะคะทุกท่านแปดสี่เก้า แปดสามเจ็ด สี่สามเจ็ด สี่แปดเก้านะคะทุกท่านแอดไปเจอมาก็เอามาฝากนะคะทุกท่าน มาปิดท้ายด้วยของแอดมารีนะคะสามตำบลนะคะทุกท่านหนึ่งสามแปดนะคะหนึ่งห้าแปดห้าหกแปดหกเจ็ดแปดสี่ชุดนะคะทุกท่านของแอดมารีนะคะทุกท่านรูปแบบนี้นะคะ ก็มา อีกชุดหนึ่งนะคะของธนพัฒน์นะคะก็แล้วกันนะคะปิดท้ายของอธนพัฒน์นะคู่ต๊ดบนนะคะเดินข้ามปีนะคะทุกท่านของแอดธนพัฒน์นะคะ สี่ห้าสี่เจ็ดสี่เก้าหกห้าหกเจ็ดหกเก้าแปดห้าแปดเจ็ดแปดเก้านะคะทุกท่าน สองมคหกเก้าคู่ต๊ดบนนะคะทุกท่านของแอดธนพัฒน์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ